สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1และสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดระยอง จัดการประชุมเสวนาทางวิชาการ หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเครดิตแบงก์พลิกโฉมการเรียน รู้เร็ว ทำจริง สร้างรายได้ Learn to Earn วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายธวัชชัย อุพานิช ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอศ.เป็นประธานเปิดเวทีเสวนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเครดิตแบงก์พลิกโฉมการเรียน รู้เร็ว ทำจริง สร้างรายได้ Learn to Earn ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ร่วมกับสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดระยอง และวิทยาลัยเทคนิคระยอง ณ วิทยาลัยเทคนิคระยอง มีนายสุเทพธีรชกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1นายกิติพงศ์อุตตมะเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง ในงานมีผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1เข้าร่วมเวทีเสวนาภายในงาน มีการบรรยายพิเศษ และเวทีเสวนา มุ่งเสริมทักษะผู้เรียนเพื่อตอบโจทย์พื้นที่ EEC และฐานการเรียนรู้ ห้องเรียนจำลองหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเครดิตแบงก์พลิกโฉมการเรียน รู้เร็ว ทำจริง สร้างรายได้ จากสถานศึกษาอาชีวะ 5 แห่ง รวมทั้งการแนะนำการศึกษาต่อจากสถานศึกษาในสังกัด และการแสดงผลงานของโรงเรียนต้นแบบ การขับเคลื่อนหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยมีวัตถุประสงค์มุ่งเน้นส่งเสริมและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เกี่ยวกับหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเครดิตแบงก์ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดความยืดหยุ่นเชื่อมโยงระหว่างระดับการศึกษา และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถเรียนรู้เร็ว ทำจริง และสร้างรายได้จากองค์ความรู้และทักษะที่ได้รับได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด Learn to Earn ที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบการศึกษา เพื่ออนาคต รวมทั้งเป็นเวทีในการแนะนำเส้นทางการศึกษาต่อ ช่วยให้นักเรียนสามารถวางแผนอนาคตการศึกษาได้ และอาชีพของตนเองอย่างเหมาะสมอีกด้วย นายสุเทพเปิดเผยว่า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ของเราได้จัดงานเสวนาทางวิชาการหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเครดิตแบงค์นะครับ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1เราตระหนักในความสำคัญของการให้โอกาสนักเรียนของเราในสังกัดทั้ง 114 โรงเรียนนะครับ ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตนเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเป้าหมายในชีวิตนะครับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ของเรามีโรงเรียนขยายโอกาสทั้งหมด30โรงเรียนนะครับ เขตพื้นที่การศึกษาเราจึงได้จัดงานเสวนาทางวิชาการในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทั้ง30แห่งนะครับได้มีโอกาสได้ เปิดโลกทางการศึกษาได้มีความรู้ทักษะนะครับในการที่จะเตรียมตัวเองในการที่จะศึกษาต่อและประกอบอาชีพซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งจากท่านดร.ธวัชชัย อุ่ยพานิชนะครับอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับซึ่งวันนี้กิจกรรมเรามีด้วยกันทั้งหมด2ช่วงเวลาด้วยกันในช่วงเช้าจะเป็นการเสวนาทางวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ 6-7 ท่านด้วยกันในช่วงบ่ายนะครับจะเป็นช่วงที่เราเปิดโอกาสให้ลูกๆนักเรียนนะครับได้ ศึกษาหาความรู้นะครับตามฐานที่เราได้จัดไว้ทั้งหมด5ฐานหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับลูกๆนักเรียนทั้ง30แห่งนะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆนักเรียนได้เป็น นักเรียนที่มีคุณภาพและเป็นประชาชนที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไปนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับสวัสดีครับ